ให้คุณเข้าไปเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่สวมเสื้อผ้า เอาชีวิตรอดในป่าในเวลา 3 สัปดาห์ โดยไม่ได้นำอาหารและน้ำติดตัวไป คุณจะอยู่รอดได้กี่วัน ในครั้งนี้ผู้เล่นไม่เพียงแต่ทำภารกิจสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม แต่ยังจับจระเข้ตัวเล็กขนาด XNXX ชม เป็นมื้ออาหารที่ให้พลังงานสูงและยาว 2 เมตร และจับปลาสไลเดอร์น้ำหนัก 4 กิโลกรัม พวกเขาทำอย่างนั้นได้อย่างไร สถานที่ท้าทายในครั้งนี้อยู่ที่หนองน้ำลูปูนูนีในอเมริกาใต้ ถูกขนานนามว่าเป็นสวรรค์ของจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาใต้ คุณไม่เพียงต้องเผชิญหน้ากับจระเข้หลายร้อยตัว แต่ยังมียุงและงู หนูและมดก็จะเป็นความท้าทายเช่นกัน เควินเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่เกษียณแล้ว มีประสบการณ์กับป่าและหนองน้ำในกองทัพ ตลอดทั้งปีสำหรับเขาความท้าทายนี้ก็เหมือนการไปเที่ยว ผู้เล่นหญิงโรสเป็นพยาบาล ความชอบที่ใหญ่ที่สุดของเธอคือการตกปลาและการล่าสัตว์ ยิงนอกบ้าน เพื่อเข้าร่วมความท้าทาย แค่เพื่อพิสูจน์ความสามารถในการเอาชีวิตรอดของตัวเองในธรรมชาติ ไม่นานนักทั้งสองคนก็พบกันในบึง เพื่อความปลอดภัยทั้งสองต้องรีบออกไปให้เร็วที่สุด เพราะใต้แม่น้ำเต็มไปด้วยจระเข้ ไม่นานหลังจากออกเดินทางโรส ไม่สามารถเดินต่อได้เพราะเหนื่อย เธออยากพักผ่อนตรงนั้นเควินรีบตัดกิ่งไม้บางส่วนเพื่อตั้งแคมป์ หลังจากทำงานหนักไม่กี่นาที สองคนสร้างแคมป์หรูในป่ารกร้างเสร็จเรียบร้อย นี่แหละคือเรื่องราวความรักที่เย็นชา กระท่อมฟางสองหัวใจทองกลางป่ารกร้าง เพราะพกมุ้งมา ทั้งสองจึงไม่ต้องกังวลเรื่องยุงกัดในตอนกลางคืน พอตกกลางคืนทั้งสองเงียบๆอยู่ด้วยกันตลอดคืน จู่ๆก็ไม่ทันระวังตัว เควินถูกกัดโดยอะไรบางอย่าง ดูให้ดีขึ้นมันคือฝูงมด เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นเควินวางแผน เขาและโรสจะสร้างที่พักใหม่ แต่ไม่นานหลังจากนั้นอากาศก็เปลี่ยนแปลงโดยไม่แจ้งล่วงหน้า ขณะที่กำลังตั้งแคมป์ฝนก็เริ่มตกหนัก สิ่งนี้ทำให้เควินรู้สึกรำคาญ ฝนยังคงตกเป็นชั่วโมงโดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ไม่มีทางเลือก ทั้งสองคนต้องเสี่ยง เป็นหวัดแล้วยังตั้งแคมป์ต่อ ค่ำคืนเริ่มลงมา ทั้งสองคนต้องดิ้นรนเพื่อรักษาความอบอุ่นของร่างกายไม่ให้หนาว ตื่นขึ้นในวันถัดไป โรสบอกว่าเมื่อคืนไม่มีไฟ เธอรู้สึกอึดอัดที่ต้องรักษาความอบอุ่นกับเควิน แต่ว่าคุณยังไม่ทันไปตลาดก็หมดเงินแล้ว เควินไม่พูดอะไรหลังจากได้ยินแบบนั้น เขาทำชุดบิกินี่ให้โรส เธอรู้สึกดีใจมากที่ได้ลองมัน เพื่อขอบคุณเควินที่ช่วยเหลือ โรสเป็นคนรับหน้าที่สำคัญในการจุดไฟ แค่ถูไม้ขีดไฟ สักพักเธอก็จุดไฟได้สำเร็จ ไฟติดแล้ว ทั้งสองคนต้องออกไปหาอาหารเพื่อเสริมโปรตีน เควินออกไปข้างนอก เดินเล่นในป่าเกือบทั้งวัน เขาพบว่ามีเกาลัดอยู่เต็มไปหมด แกะมันออกมาและนั่นคือความเซอร์ไพรส์ที่น่าสนใจ นำกลับมาที่แคมป์หลังจากแกะเปลือกออก นี่คือมื้ออาหารที่อร่อย กัดเข้าไปแล้วรู้สึกเปรี้ยวหวาน ของอร่อยแบบนี้เควินเกิดไอเดียขึ้นมา เขาต้องการทำขนมเกาลัดอบหอมอร่อย หลังจากกินเสร็จ ทั้งสองคนหยิบมุ้งไปหาปลาในแม่น้ำ หลังจากทำงานมานานไม่เห็นกุ้งตัวไหน เพราะไม่ได้จับปลาเลย วันถัดมาเควินได้ทำกับดักเพื่อจับปลาเอง เขาใช้ไม้ไผ่และเปลือกไม้ถักเป็นตะกร้าจับปลา หลังจากนั้นไม่นานกับดักง่ายๆก็เสร็จ นั่งรออย่างใจจดใจจ่อ การนั่งรอไม่ใช่สไตล์ของเควิน เขาจะทำให้ตัวเองกลายเป็นอาวุธ หลังจากทำงานหนักไปไม่กี่นาที ตะปู BA ก็พร้อมแล้วเขาออกไปล่าที่บึง โรสยืนอยู่บนฝั่งมองดู น่าประหลาดใจเขาจับปลาดุกตัวใหญ่ได้ นำไปวางบนเตาไฟย่าง2 นาที แค่คำเดียวก็อร่อยจนแทบล้มทั้งยืน หลังจากกินอิ่มแล้ว จนถึงค่ำทั้งสองเหมือนแมงปอไฟ กระโจนเข้าไปในความสนุกของโลกนี้ เช้าวันถัดมาเควินมาที่ดักจับ นอกเหนือความคาดหมายภายใน ได้จับจระเข้ตัวเล็กได้แล้ว เขาอยากกินสลัดจระเข้ แต่ก็เพิ่งรู้ว่าไม่มีมัสตาร์ดที่นี่ กลับไปที่ค่ายพร้อมกับปาร์ตี้บาร์บีคิว โรสรอไม่ไหวที่จะชิมมัน เนื้อจระเข้ป่ามันยอดเยี่ยมจริงๆ รสชาติดีกว่าเนื้อที่เลี้ยง เพื่อทำให้ชีวิตสนุกสนานขึ้น โรสถึงกับทำพิเศษ ทำเก้าอี้รักให้เควิน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนถึงวันที่ 15 แล้ว เดินเล่นในป่าเป็นชั่วโมง เควินจับงูน้ำตัวเล็กได้ตัวหนึ่ง นำมันไปวางบนเตาเพื่อทำเป็นเนื้องูรมควัน เนื้อวัวที่แขวนบนเตาต้องเรียกเมนูนี้ว่าเป็นบรรพบุรุษ โปรตีนมากกว่ากับเนื้อวัวหลายเท่า หลังจากกินเสร็จ เควินก็เต็มไปด้วยพลังสำหรับคืนนี้ ตอนกลางคืนสองคนกำลังเล่นเกม ไม่คาดคิดว่าฝนจะตกหนัก สิ่งที่น่ารำคาญคือฝนตกหลายวันติดต่อกัน ตอนนี้ในค่ายถูกน้ำฝนทำให้บ่อใบไม้เปียก เควินได้แต่ใช้ร่างกายปกป้องโรส ทั้งสองนอนอยู่ในค่ายหลายวันติดต่อกัน ในที่สุดก็ถึงวันที่ต้องอพยพ จุดอพยพคือหมู่บ้านหนึ่งห่างออกไป 6 กิโลเมตร ถ้าจะไปถึงต้องข้ามบึงน้ำขนาดหลายร้อยเมตร จากนั้นเดินผ่านป่าดิบชื้น ศึกษารูปแบบแผนที่อย่างละเอียด ทั้งสองคนออกเดินทางทันที ต้องเผชิญหน้ากับจระเข้หลายร้อยตัวบนเส้นทาง ทั้งสองคนจึงเลือกเส้นทางเลี่ยงเข้าไปในป่า หลังจากเดินเท้ากว่า1 ชั่วโมง ในที่สุดทั้งสองก็ถึงจุดอพยพ พร้อมกับรถยนต์ที่มาถึง รายการกำลังจะเริ่มขึ้น ทั้งสองคนทำภารกิจสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม และได้รับรางวัลเป็นเงิน 100,000 ดอลลาร์สหรัฐกลับบ้าน ถ้าให้คุณเข้าร่วมความท้าทายแบบนี้ คุณกล้าร่วมไหม ในส่วนถัดไป มันบ้าบอมากที่ต้องอยู่ในป่าที่นี่ นำผู้ชายสองคนและผู้หญิงหนึ่งคนเข้าป่าลึก ไม่ให้ใส่เสื้อผ้าเลย ผู้ชายทั้งสองต้องต่อสู้เพื่อเอาชนะใจสาว ใครจะสามารถชนะใจของเธอได้ อยู่รอดใน 21 วันสามารถแบ่งรางวัล 300,000 ดอลลาร์ได้ พวกเขาจะสามารถประสบความสำเร็จในความท้าทายนี้ได้หรือไม่ คนแรกคือไมค์ที่มีผมปัดไปด้านหลัง เขาเป็นบล็อกเกอร์กีฬา outdoor เขามักจะเดินทางคนเดียว ไปไหนก็ต้องพาหมาน้อยไปด้วย เขามีความสามารถในการสร้างบ้านและล่าสัตว์ เป็นผู้ชายที่ทั้งหล่อและแข็งแรง เขาต้องการทั้งความงามและรางวัล ผู้เล่นหญิงชื่อโรส เธออาศัยอยู่คนเดียวบนภูเขาเป็นเวลา 7 ปี โดดเดี่ยวแต่มีความสามารถมาก เธอยังมีสุนัขตัวหนึ่งที่อยู่เคียงข้างมาหลายปี ดูจากแบบนี้เหมือนจะเข้ากันได้ดีมากเลยนะ เธอรู้จักพืชพันธุ์หลายชนิดมาก แน่นอนว่าเป็นมือโปรในการขุดหาพืชป่า ผู้เล่นคนสุดท้ายที่ปรากฏตัวคือเควิน แม้รูปลักษณ์เขาจะดูดุร้ายไปหน่อย แต่เควินเป็นเด็กหนุ่มที่เศร้าสร้อย และมีจิตใจอ่อนไหว เขาเป็นเจ้าหน้าที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เข้าร่วมรายการ เพื่อเรียกร้องให้ผู้ชมรักธรรมชาติ สถานที่ท้าทายครั้งนี้อยู่ทางตอนเหนือของโคลอมเบีย อุณหภูมิกลางวันที่นี่เกือบ 40 องศาเซลเซียส จนถึงตอนกลางคืนจะลดลงประมาณ 5 องศาเซลเซียส ป่าแห่งนี้ไม่ใช่แค่มีเสือจากัวอาศัยอยู่ แต่ยังมีกบพิษที่ใช้เข็มฉีดยา ซึ่งสามารถฆ่าสุนัขวัวได้หนึ่งตัว ท้องนาในที่นี่เป็นลักษณะเฉพาะของอเมริกาใต้ ถ้าคุณไม่มีทักษะการเอาตัวรอดที่แข็งแกร่ง ก็แค่ปิดฝาเท่านั้น ลงศพและรออาหารที่จะเสิร์ฟ เลยได้พบกันในป่าลึก แม้ว่าอากาศจะมีความอึดอัดเล็กน้อย แต่โรสกลับมีความสุขเหมือนวันปีใหม่ เพราะเธอจะได้ใช้สองมือสองไม้ตีไปทั่ว เควินเริ่มพึมพำ ในใจเขาคิดว่าเขาไม่หล่อเหมือนใคร จะทำอย่างไรเพื่อเข้าถึงหัวใจของสาวสวย ความท้าทายยังไม่เริ่มแต่ความมั่นใจก็ลดลงไปครึ่งหนึ่ง ทีมงานได้เตรียมอุปกรณ์3ชิ้นเหมือนเช่นเคย มีมีดสายรัดและไฟแช็ก คำแนะนำในแผนที่ ทั้ง3คนต้องเดินไปทางเหนือ สร้างที่พักอาศัยที่ต้นน้ำของแม่น้ำ เส้นทางในป่าเต็มไปด้วยความขรุขระ เต็มไปด้วยหินสูงต่ำและหยาบกร้าน โชคดีที่เป้าหมายไม่ไกลนัก หลังจากปีนเขาข้ามหุบเขาและข้ามลำธาร ทั้ง3คนก็ถึงต้นน้ำของแม่น้ำแล้ว พื้นที่ว่าง ที่นี่เหมาะมากสำหรับสร้างที่หลบภัย เควินเสนอให้สร้างพื้นแคมป์สูง1 เมตร แต่ไม่รู้สึกว่านั่นมันยุ่งยากเกินไป แค่ตั้งเต็นท์ชั่วคราวก็พอ ทำให้เควินไม่พอใจตั้งแต่แรก เขาคิดว่าไมค์กำลังจ้องมาที่เขา เห็นไมค์กับโรสยุ่งกับการสร้างแคมป์ เควินรู้สึกโดดเดี่ยว คิดไปก็ยิ่งเศร้าใจ พูดจบเขาก็ร้องไห้ออกมาเลย แม็กกับโรสไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นเควินร้องไห้ทั้งสองก็รู้สึกงงๆ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือการสร้างที่พักพิง ทั้งสองใช้หินออกแบบเต็นท์ ทั้งคู่ใช้หินสร้างเต็นท์ขึ้นมา ในที่สุดอารมณ์ของเควินก็กลับมา เขาเริ่มจุดไฟเงียบๆคนเดียว ตามทฤษฎีการจุดไฟเป็นทักษะพิเศษของเขา แต่ครั้งนี้กลับล้มเหลว ครั้งแล้วครั้งเล่าก็จุดไฟไม่ได้สักที ในที่สุดโรสก็เข้ามาช่วยเหลือ เควินตอนนี้รู้สึกไม่สบายใจมากขึ้น ไม่นานหลังจากนั้นโรสจุดไฟได้สำเร็จ เควินรีบเติมน้ำเข้าไปในท่อไม้ไผ่ แม้ว่าเขายังมีความสามารถที่จะต้มน้ำได้ หลังจากนั้นพวกเขาเริ่มสร้างที่พักพิง ทั้งสามคนทำงานอย่างรวดเร็ว ในเวลาไม่ถึง1 ชั่วโมง มุ้งกันยุงถูกตั้งขึ้นแล้ว รีบดื่มน้ำสักหน่อย และพักผ่อนให้ดี อย่างดีมากจนถึงตอนนี้ ในตอนกลางคืนเมื่อเข้านอนโรสอยู่ตรงกลาง ส่วนใหญ่เธออยากลองรู้สึกการปอกกล้วยด้วยสองมือ แต่ภูเขาหนึ่งลูกไม่สามารถมีเสือสองตัว การต่อสู้ครั้งใหญ่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เช้าวันถัดมาไม่ตื่นขึ้นมาก่อน เขาออกไปหาของกินให้เพื่อนร่วมทีม สะดุสังเกตภูมิประเทศรอบแคมป์ของเควินและโรส นอนจนเกือบเที่ยงถึงตื่น เมื่อคืนนี้จริงๆมันเหนื่อยมาก โรสรู้สึกเจ็บไปทั่วร่าง ใช้ความอบอุ่นเพื่อยืดกล้ามเนื้อ มีผู้ชายสองคนที่ยอดเยี่ยม เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ที่ยาวนาน ไม่เก็บผลไม้ป่ามาได้สองลูก ลองชิมดูแล้วมันหวานพอสมควร รีบเอากลับไปให้โรส เควินทำได้แค่ทำงานตักน้ำ ถึงแม้ว่าเขาก็อยากทำให้โรสพอใจ เขาจริงๆแล้วไม่มีความสามารถอื่นเลย กลัวความขัดแย้ง เมื่อไม่ดึงผลไม้ป่าที่เขาพบออกมา โรสในพริบตาก็กลายเป็นเด็ก ผู้ชายสามคนแบบนี้ใครจะไม่รักล่ะ และเควินที่น่าสงสารก็ยิ่งเหมือนพี่ชายที่เลี้ยงดู มันช่างน่าอับอายจริงๆ โรสวางแผนทำฟิลเตอร์ เธอใส่ถ่านลงในท่อนไม้ไผ่เหมือนกับเป็นตัวกรอง นำน้ำจากแม่น้ำเทลงไปในตัวกรองโดยตรง วิธีนี้เร็วกว่าการจุดไฟต้มมาก เวลาถึงตอนกลางคืน ขณะที่กำลังเตรียมแสดงอารมณ์แลกเปลี่ยนกัน ไม่คาดคิดว่าจู่ๆเสียงคำรามของเสือดาวก็ดังขึ้น รบกวนการพักผ่อนของทั้งสามคนเพื่อหลีกเลี่ยงเสือดาว ตอนนี้พวกเขาทำได้แค่เงียบๆนอนหลับ เช้าวันรุ่งขึ้นไม่เป็นคนตื่นเป็นคนแรก สำหรับเขาการตื่นเช้าออกกำลังกายเป็นเรื่องดีมาก มักอยากหาผลไม้ป่าเพิ่มสำหรับมื้อเช้า แต่วันนี้เดินวนอยู่นานมาก ก็เจอแค่ผลเดียว เขารีบนำผลไม้นี้กลับมาให้โรส โรสอยากจะยิ้มกว้างให้เขา ไมค์เก่งจริงๆในการเลี้ยงผัก ฟาร์มไก่และเควินนั่งอยู่ข้างๆได้แต่ริษยา ถึงจะหน้าตาเหมือนกันแต่ใจไม่เหมือนกัน ไมค์เข้าไปในป่าเพื่อฟันไม้เป็นขาที่แข็งแรงที่สุดของทีม ไมค์ไม่เคยมีเวลาว่างแม้แต่วินาทีเดียว เขาไม่เพียงแค่ต้องการชนะใจของโรส เขายังต้องดูแลเควินไปด้วย ซึ่งค่อนข้างจะไร้ประโยชน์ ในขณะเดียวกัน เควินคิดถึงความรักสามเศร้าทุกวัน เขายอมรับว่าเขาชอบโรส แต่เขารู้สึกว่าเขาไม่เท่าไมค์ ยิ่งยุ่งมากขึ้น เขายิ่งรู้สึกว่าไมค์มีเจตนาร้าย ในใจสาบานว่าจะต้องกำจัดคู่แข่งนี้ให้ได้ เขาพบตุ๊กแกตัวหนึ่งบนก้อนหิน ที่เป็นโอกาสดีที่จะทำความดีต่อโรส เขาหยิบก้อนหินก้อนหนึ่งแล้วขว้างมันไป ไม่คาดคิดว่าตุ๊กแกจะไม่สนใจเขาเลย น่าอายแทนเควินจริงๆ บังเอิญจริงๆ ไมค์ก็เจอตุ๊กแกในป่าเหมือนกัน เขาก็หยิบก้อนหินขว้างมันเช่นกัน ล้มเหยื่อได้ง่ายๆด้วยการโจมตีครั้งเดียว นี่แหละคือความแตกต่างของพลังจริงๆ เควินกำลังคุยกับโรส เขาบอกว่าเขาเกือบจับจิ้งจกได้แล้ว เหลือแค่ 0.1 มิลลิเมตรเท่านั้น ตอนนี้ไมค์ก็กลับมาพร้อมจิ้งจกตัวหนึ่งแล้ว โรสกอดเขาอย่างอบอุ่นและรักใคร่ เควินรู้สึกเหมือนเป็นตัวตลก แม้ว่าจิ้งจกตัวน้อยนี้จะไม่สามารถอิ่มท้องได้เต็มท้องของผู้ชาย3คน แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้ชาย2คนนี้แพ้ชนะกัน น่าอายสำหรับเควิน แต่นี่เนื้อกิ้งก่าย่างถ่านหอมมาก เวลาผ่านไปถึงวันพฤหัสบดี เควินก็เริ่มทำงานอย่างขยันขันแข็ง โรสให้กอดเขาเป็นรางวัล ไมค์อยู่ข้างๆโกรธจนหน้าเขียว ไมค์ออกไปเสี่ยงมากขึ้นเพื่อหาอาหาร เขาจะเอาชนะคู่แข่งอย่างเควินให้ได้ ผลจากการปีนเขาข้ามลำธารกลิ้งไปกลิ้งมาหลายวัน ไมค์รู้สึกเหนื่อยล้า ตอนนี้เควินกำลังนั่งสมาธิอยู่ เขาวางแผนจะแข่งขันกับไมค์เพื่อดูว่า AI จะอดตายได้นานแค่ไหน โรสฝึกโยคะทุกวันและมีอาการหลงไหล ไมค์ในที่สุดก็เข้าใจว่าเขาเป็นเพียงเครื่องมือ เรื่องความรักและความรู้สึกต่างๆให้ผ่านไปเถอะ การได้รับรางวัลเงินสดเท่านั้นที่เป็นเรื่องจริงที่สุด ตอนเที่ยงคืนไมค์ออกไปนอกบ้านเอง เขานอนข้างกองไฟทั้งคืนที่แคมป์ ไมค์ไม่อยากสนใจสองคนที่น่าสมเพชนี้ สามคนเริ่มทะเลาะกันอย่างรุนแรง สมดุลที่เปราะบางถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์ แต่ชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ไม่ว่าจะเพื่อรางวัลพวกเขาก็ต้องกัดฟันร่วมมือกัน เพียงแต่โรสกับเควินไม่สามารถยุ่งเหยิงกันได้อีกต่อไป สามคนตกลงกันว่าห้าม AI ขี้เกียจ ผู้ชายผู้หญิงไม่สนิทสนมกัน คืนนี้นอนแยกกัน แต่ถ้านอนกอดกันตอนเที่ยงคืนคงจะหนาว โรสคิดหาวิธีรักษาความอบอุ่น เริ่มจากการขุดถ่านออกจากพื้น หลังจากนั้นก็ทาเคลือบอีกชั้นหนึ่ง วิธีนี้มีประสิทธิภาพมาก พวกเขาจะไม่ต้องช่วยกันอีกต่อไปในตอนกลางคืน ไม่กี่วันหลังจากนั้น ผู้ชายสองคนออกไปหาของกิน เควินที่ขี้เกียจก็รับงานนี้ด้วย ภารกิจปีนต้นมะพร้าว ที่นี่มีมะพร้าวมากมายให้เก็บ ด้วยมะพร้าวเหล่านี้ความท้าทายจะง่ายขึ้น ไม่มีปัญหาอะไรจนถึงวันสุดท้าย เควินในที่สุดก็พบคุณค่าในตัวเอง สิ่งที่ไมค์ไม่สามารถทำได้ เวลาถึงวันที่ 14 มองดูท้องฟ้ากำลังมืดครึ้ม คนทั้งสามเก็บใบจากจำนวนมากเพื่อเสริมหลังคา พวกเขาต้องแน่ใจว่าไฟจะไม่ถูกดับด้วยฝน คืนนั้นมีเสียงฟ้าร้องและสายฟ้า คนทั้งสามตื่นจากเสียงฝนที่ตกอย่างกระทันหัน โชคดีที่พวกเขาได้เตรียมตัวไว้ล่วงหน้า หลบอยู่ในที่พักพิงอย่างปลอดภัย วันที่ 17 ออกไปหาของกินข้างนอกอีกครั้ง ไม่เจอจิ้งจกยักษ์ย้ายบนพื้น เขาใช้กิ่งไม้กดจิ้งจกลง เควินวิ่งเข้าไปจับมันกลับที่น้ำตก8สาย ตัวกิ้งก่านี้หนักประมาณ9กิโล พวกเราทั้ง3คนจะไม่มีปัญหาเรื่องอาหาร หลังจากจัดการเสร็จก็แขวนย่างไฟตรงๆ เกือบ20วันในที่สุดก็มีงานเลี้ยงใหญ่ กรอบนอกนุ่มในรสชาติดีมาก ทุกคำที่กัดกินไม่อาจลืมได้เลย เวลาถึงวันที่ 20 ต่อไปพวกเขาต้องการการพักผ่อนที่ดี เตรียมตัวสำหรับวันอพยพในวันพรุ่งนี้ โรสและเควินก็ได้เตรียมตัวก่อนงานเฉลิมฉลอง เริ่มฝึกโยคะ แล้วขอบคุณธรรมชาติและขอบคุณจระเข้ตัวใหญ่ ไม่รู้สึกสับสนกับการกระทำที่ไม่เข้าใจของทั้งสองทีมนี้ ในฐานะคนธรรมดา เขาไม่สามารถเล่นกับพวกเขาได้ เวลาสุดท้ายก็มาถึงวันที่ 21 หลังจากดื่มน้ำเล็กน้อย พวกเขาก็รีบออกไปทันที เพราะในไม่กี่วันที่ผ่านมาอาหารก็แทบจะหมดแล้ว ดังนั้นการเดินผ่านป่าไม่ใช่เรื่องยาก พวกเขาเดินตามเนินเขาเป็นเวลา2 ชั่วโมง ไม่ค่อยได้พักระหว่างทาง ไม่นานพวกเขาก็มาถึงที่หลบภัย รถบรรทุกของกลุ่มโปรแกรมกำลังเข้าใกล้ ความรักของตะวันตกนี้ในที่สุดก็จบลง ขอแสดงความยินดีที่ทั้ง3คนผ่านการทดสอบสำเร็จ และได้รับรางวัล 100,000 ดอลลาร์ ในส่วนต่อไป เพื่อให้คุณและคนแปลกหน้าที่เป็นเพศตรงข้าม เดินเข้าไปในพื้นที่ป่าเพื่ออยู่รอดเป็นเวลา 21 วัน โดยไม่สวมเสื้อผ้า ไม่พกอาหารและน้ำดื่มไปด้วย พระเอก ใครเป็นอดีตทหารที่มีรูปร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำและกลิ่นเหม็น เขามีทักษะการเอาตัวรอดอย่างหลากหลาย ดังนั้นเขามีความมั่นใจมากว่าจะผ่านความท้าทายการเอาตัวรอดนี้ได้ ครั้งนี้ถ้าผู้เล่นเป็นคนอื่น เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาชีวิตรอดตั้งแต่ยังเด็ก เข้าร่วมความท้าทายครั้งนี้ นอกจากการชนะรางวัล เธอยังต้องการทำความรู้จักกับเพื่อนชาย สำหรับการเอาชีวิตรอดในป่าเธอคุ้นเคยมาก สถานที่ท้าทายในครั้งนี้อยู่ที่เทือกเขามาลัย ทางตอนเหนือของอินเดีย ที่นี่มีความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างวันและคืนมาก มีสัตว์ป่าที่อันตรายมากมายเช่นลิง หมีดำและเสือหิมะ ที่นี่มนุษย์อยู่ต่ำสุดในห่วงโซ่อาหาร สองคนพบกันบนเนินเขาเล็กๆ คาลาเห็นใครเป็นผู้ชายตัวใหญ่สูงดำและเหม็น เธอเต็มไปด้วยความสุขเพราะเจอคนที่ถูกใจ แต่ใครกลับไม่คาดหวัง เขาปรารถนาจะเจอสาวผิวขาวสดใส สวยงามตามกฎ โปรแกรมอนุญาตให้แต่ละคนพกอุปกรณ์ เพื่อความอยู่รอดคาลาพกไฟแช็ก ใครพกขวานเล็กๆ ทั้งสองหยิบแผนที่ออกมาศึกษา พวกเขาต้องเดินขึ้นเนินเขา เพื่อหาสถานที่เหมาะสมในการตั้งแคมป์ ยิ่งขึ้นไปอากาศก็ยิ่งเบาบาง จึงอาจเร่งอาการขาดน้ำให้รุนแรงขึ้น และการหายใจก็จะลำบากขึ้น ทันทีที่ลูอี้ขึ้นไปบนเนินเขา เธอก็เริ่มหายใจไม่ทัน สักพักหนึ่ง ทั้งสองก็ถึงจุดหมายที่วางไว้เห็นว่าใกล้ค่ำแล้ว สองคนแค่ตั้งเพิงเล็กๆง่ายๆ จากนั้นก่อกองไฟเล็กๆ คืนแรกทั้งสองคุยกันสักพักแล้วก็พักผ่อน เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสองเดินขึ้นไปที่ลำธาร หวังว่าจะหาน้ำสะอาดได้ เงื่อนไขแรกของการเอาตัวรอดในป่า คือต้องมีน้ำ ใครคิดว่าไม่ต้องเสียแรงเดินขึ้นไป ดื่มน้ำจากลำธารก็มีความเสี่ยงอยู่บ้าง ล่าเสียเลือดน้ำมากเกินไป ทำให้เธอไม่สนใจมากนัก ขึ้นไปและดื่มน้ำโดยตรง และผลของการทำเช่นนั้นก็ชัดเจน ไม่ช้าสักครู่ท้องของเธอก็เริ่มไม่สบาย ใครเห็นในสายตาและรู้สึกเจ็บในใจ เขาอยากช่วยเธอ เพื่อให้เธอฟื้นฟูสุขภาพของล่าอย่างรวดเร็ว ใครขุดหลุมเล็กๆข้างลำธารเล็ก เพื่อให้น้ำซึมผ่านดินเหมือนเป็นตัวกรอง สารพิษต่างๆ จะถูกกรองออกไป ดังนั้นลาซึ่งก็สามารถเติมน้ำที่เสียไปได้ เขายังสร้างที่พักชั่วคราวขึ้นมาใหม่ จนถึงตอนกลางคืนลายังคงสั่นเพราะหนาว ใครไม่รู้จะทำอะไรในตอนนี้ หมดหนทาง เขารู้แค่เพียงว่าต้องกอดเธอไว้แน่น เพื่อให้ความอบอุ่น เช้าวันรุ่งขึ้น อาการอาเจียนและท้องเสียของลา ยังไม่ลดลง ในเวลานี้ทีมกู้ภัยรีบมาทำการตรวจสอบ หลังจากวินิจฉัยพบว่าคัสลาเป็นโรคบิด ต้องใช้เวลาหลายวันกว่าที่อาการ อาเจียนและท้องเสีย จะทุเลาลง ใครได้รับข่าวนี้ และเพื่อความปลอดภัยของคัสลา เขาแนะนำให้เธอพิจารณากลับบ้าน แต่บุคลิกของคัสลาไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ง่ายๆ เธอมีนิสัยเหมือนเฟรดจนวินาทีสุดท้าย เวลาผ่านไปถึงวันที่ 6 แล้ว พวกเขาออกกำลังกายเช้าตรู่วันนั้น ก็มีการทะเลาะกันเรื่องเรื่องเล็กน้อย จนถึงตอนกลางคืนก็มีการโกรธกันแต่เด็กน้อยก็จะเย็นลง แม้จะได้รับการปลอบโยนจากเปลวไฟ แต่ท้องฟ้ายังคงหนาวเย็นในเวลากลางคืน หลังจากพูดคุยกัน ทั้งสองคนตัดสินใจลองวิ่งอีกครั้ง เปลือกไม้ใหญ่เป็นวัสดุที่ดีสำหรับกันฝนลม พวกเขาใช้หินทำเตาไฟ การปะทะกันในเวลากลางคืน ไม่ต้องกลัวหนาวอีกต่อไป ยังมีการหาปลาในลำธาร ปูตัวหนึ่งกำลังเดินอยู่ในลำธาร ไม่รู้ว่าความอันตรายกำลังจะมา ได้พามันไปสวรรค์โดยตรง กลับมาที่แคมป์สองคนทำปูย่างหิน ตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างสองคนก็ดีขึ้นแล้ว มากขึ้นเรื่อยๆหาอาหารยากขึ้น แหล่งอาหารเพียงอย่างเดียวของทั้งสองคนคือปูในลำธาร ผ่านไปครึ่งเดือนแล้ว พวกเขาพบกับนกตายอยู่ข้างลำธาร ดูเหมือนจะติดเชื้อโรค แต่เพื่อความอยู่รอดจนถึงวันสุดท้าย ทั้งสองคนไม่สนใจมากนักนำมันกลับไปที่แคมป์และย่างทันที ในตอนแรกพวกเขาไม่อยากกิน แต่เมื่อเห็นเนื้ออย่างที่อวบอ้วนและหอมกรุ่น น้ำตาของเธอไหลออกจากมุมปาก เวลาถึงวันที่ 17 เพื่อที่จะได้อุ่นในตอนกลางคืน ทั้งคู่เก็บฟืนเพิ่มอีกสักหน่อย พายุพัดเข้ามาในตอนกลางคืน แต่ทั้งสองยังคงอุ่นอยู่ข้างกองไฟ เวลาถึงวันที่ 19 ไม่ได้เสริมโปรตีนมาหลายวัน พวกเขากินได้แค่ใบไม้ ทั้งคู่ก็ไม่ต่างกัน แต่ทั้งสองคิดว่ากินใบไม้และผักดีกว่า ดีกว่ากินปลาและเนื้อ พูดจาไม่ดีต่อกัน S N H N G D U K H C U I K D N N E 21 แต่โชคไม่ดี โรคบิดของลาได้กำเริบอีกครั้ง และทั้งสองคนอยู่ห่างจุดอพยพ 8 กิโลเมตร ตามกฎหมายถึงแม้ว่าคุณจะสามารถอยู่รอดจนถึงวันที่ 21 แต่คุณต้องไปถึงจุดอพยพ จึงจะถือว่าทำสำเร็จ ด้วยนิสัยไม่ยอมแพ้ของลา หลังจากเดินเท้า 2 ชั่วโมงอย่างเต็มความพยายามทั้งสองก็ถึงจุดอพยพ และทำภารกิจเอาชีวิตรอดให้สำเร็จอย่างยอดเยี่ยม 21 วันในป่า และรับเงินรางวัล 100,000 ดอลลาร์ ถ้าให้คุณเข้าร่วมความท้าทายแบบนี้ คุณอยากเข้าร่วมไหม บอกฉันให้ดังในคอมเมนต์ด้านล่าง